เทพผู้ไทยมันก็วิ่งหาลูกผมมันนั่งเว้าเลยนี่เข้าใจแล้วบ่
ครับ ครับ
นะบอกว่าสินแสเทพผู้ไทยใน YouTube มันก็มาเลยนั่งแค่แว่เลย
แมน มีอะไรใน YouTube
นะอยู่ใน YouTube เลยครับนั่งว่าเลยสินแส พรุ่งนี้สินแสก็จะเอาจะไปปล่อยคลิปตอนนี้ไปด้วยนะเตี้ยนะปล่อยในช่องกันนะ
ครับ โค โฆษกบ้านนอก
โฆษกบ้านนอกด้วยสินแสจะอัดคลิปนะครับนะโฆษกบ้านนอกพรุ่งนี้เนี่ยก็จะปราบโควิดเป็นภาษาอังกฤษพร้อมสวดชั่วโมงกว่าทำยังไงนะไปดูคลิปก่อนที่สำนักงานสินแสนั่นแหละสินแสจะจัดการพี่น้องอยากจะดูก็บอกว่า
ครับ อัดอัดรายการ
YouTube พิมพ์เข้าไปพูดไปเลยว่าสินแสเทพผู้ไทยดูได้ดูได้ตลอดแล้วส่งคลิปส่งอะไรไปด้วยแล้วก็อะไรก็กดแชร์ไปทั่วโลกให้คนรู้คนไหนกดแชร์ทั่วโลกขอให้ท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่ามีเวรกรรมใดๆเงินทองไหลมาพอสินแสก็ไม่มีเวลาที่จะมาเอ่ออะไรกดแชร์ตัวเองแล้วก็อยากจะมาหาสินแสก็ไม่ต้องส่งไลน์มาโทรหาเบอร์ถือมือถือเลยสินแสไม่มีเวลาที่จะมาเปิดคำหาแว่นตามาว่าคนนั้นไลน์มาคนนี้ไลน์ไปหรอกนะเข้าใจหรือยังนะโฆษกบ้านนอก
ครับ
นะครับนะให้ท่านปล่อยคลิปท่านก็เจริญรุ่งเรืองพอสินแสไหว้พระใครเกี่ยวข้องกับสินแสเอาคลิปเอาอะไรส่งไปต่างประเทศก็ดีให้คนรู้อาจารย์สินแสมากให้ว่าเดี๋ยวก็สินแสก็จะบอกรัฐบาลนะเอาอัดให้ด้วยให้เขาฟังนายกนายกผู้เกี่ยวข้องว่าครับคลิปสินแสมีประโยชน์ภาษานางสาวไทยนางสาวจักรวาลเขายังเป็นทูตสันตมไมตรีในประเทศแล้วสินแสสวดมนต์ฮะฆ่าโรคโควิดในโลกเนี้ย ทำไมไม่ช่วยปล่อยคลิปซินแสไปบ้านต่างๆมนุษย์อยู่ต่างประเทศเข้าใจไหมโฆษกบ้านนอกปล่อยคลิปไปด้วยซินแสอยากจะทำแบบนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นก็ดีอยากจะให้คลิปเรานี่เห็นซินแสก็จะมีพระพุทธรูปมาตั้งนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ราชวงศ์จักรีนะมาตั้งซินแสจะปราบไม่ได้ในประเทศไทย อ่าโฆษกบ้านนอกปล่อยไปเลยซินแสจะทำพรุ่งนี้แรมแปดค่ำเดือนเก้าปีฉลูพร้อมสิ้นเดือนสิงหาเดือนกันยาก็หมดเดือนตุลาประเทศไทยของเรานะครับนะในโลกนี้ก็ครับนะ very happy very happy อ่าเพราะว่าซินแส broken โควิดอ่านะครับ from
สถาน ที่
the earth
สถานที่นะครับ
หรือว่าจากโลกของเราแล้วไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านจะรู้หลายอย่างนะหลังจากลงคลิปซินแสปราบโรคโควิดแล้วเนี่ยประเทศไทยก็จะได้ดังบารมีในหลวงก็จะได้เกตกระจรกระจานไกลเหมือนกับนางสาวไทยนั่นแหละโอ้ฝรั่งเห็นอยู่บ้านไหนก็บอกว่าโอ้ซินแส
ว่า
I know ซินแส in สมเด็จกาลชินโควิดโอ้ย very good มันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นให้โฆษก
ครับ
บ้านนอกนี่แหละช่วยเป็น ขยับขยายให้พี่น้องเรากดแชร์กดตะไคร้ซับไปทั่วโลกฝรั่งมั่งค่าสารพัดภาษา
เขาจะได้รู้ว่าเอ่อซินแสนี่ปราบโควิด
อ๋อ
สวดมนต์ปราบโควิด
ใช่นะครับมาปราบโควิดเพราะว่าสวดมนต์พระพุทธเจ้าสอนว่าทำพระพุทธเจ้าก็เกิดแก่เจ็บตายนะมีทุกข์ก็มีสุขมีลาภก็เสื่อมลาภมันธรรมดานี่แหละนะเพราะฉะนั้นบทสวดมนต์ก็ธรรมดาแต่ว่าคนโสดนะมันมีบารมีแค่ไหนหรือไม่มีบารมีคนที่โสดนะต้องมีบารมีไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่อิจฉาริษยาถึงจะทำได้ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีโฆษกบ้านนอกแชร์คลิปนี้ไปให้คนรู้ด้วยแล้วกดทั่วกันเลยนะครับเข้ากูเข้า
ครับ
เอ่อยูทูบ
เข้ายูทูบ
ซินแสเทพผู้ไทยที่อยู่ก็อยู่ในนั่นแนะนำตัวเองก็อยู่ในนั่นขอบคุณครับโฆษกบ้านนอกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ พี่น้องเอ๋ยเมืองอีสานเฮานี่มีหลายเผ่ามาอาศัย มีผู้ไทยลาวพวนส่วยเขมรไทยญ้อ มีหลายก่อแทรกเสือเศร้าขอมพร้อมกะเลียงแตกมาทุกหัวเมืองแดนอีสานใจอบอ้อมอารีเอื้อได้ฮักแพง คนอีสานทางน้ำใจก็บ่แรงได้ลือซาบ่ใจดำคุณธรรมทั้งมนุษยสัมพันธ์เว้าต่อกันหัวยุ่ม อยู่เป็นซุ่มแซงเสื้อถือกันไปคนละอย่างประเพณีเลยแตกต่างว่างใจถือเสื้อมันทำบุญนั้นแตกต่างกัน ขอต้อนรับและก็ขอกราบสวัสดี แฟนเพลง อมตะเพลงลูกทุ่งทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับสถานีวิทยุท้องถิ่นไทย วททสากลสมเด็จเก้าครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อว่าเป็นสมเด็จเรดิโอเน็ตเวิร์กผุ่นเนี้ยเพิ่นใส่ภาษาฝรั่ง <laughs> เอาต้อนรับคุณฟังเข้าสู่ช่วงของข้อมูลคมซึนนะ ช่วงของความ ประทับอกประทับใจในด้าน การฟังเพลงนะฟังเพลงดึกๆจริงๆได้อรรถรสดีเพิ่นว่า ได้ความหมายของเพลงได้ หลายสิ่งหลายอย่างครับตื่นขึ้นมากะเช้าออกมาแจ้งออกมาก็อารมณ์ดีตัวคันคันตื่นขึ้นอารมณ์ดี ทุกอย่างก็ดีไปหมดแหละพี่น้องครับนะนะฮะ กับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งพบพ้อพี่น้องแบบนี้ทุกมื้อนะครับ ทุกมื้อเลยนะฮะ นอกจากว่ามื้อใดสิ เตี้ยสิจังได๋ล่ะเตี้ยสิ น็อกนะจังสิน็อกหมายความว่าคือนอนบ่ลุกปลุกบ่ตื่นจังซี่ไหมครับบ่แม่นตายเด้ ปลุกก็ลุกยากนะฮะก็สิมีเทปมีหยังมาใส่แน่นะหรือว่าสิเป็นของซอฟต์แวร์หรือว่าสิเป็นของอันนั้นนี่แน่ก็ ต้องกราบขออภัยนะฮะเพราะว่าบางเทื่อบางทีร่างกายคนเฮามันก็บ่ได้เฮ็ดมา สู่การสู่งานปานใดนะครับก็ได้ซ้ำเฮ็ดได้แหละเนาะพี่น้องเนาะนะ รายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะครับ โดยการสนับสนุนของ น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับ น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังพี่น้องครับสั่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยพี่น้องเด้อ ปรับระบบการทำงานของร่างกายเกิดความสมดุลให้อยู่ในสภาวะปกติเช่นปัจจุบันเช่นแต่ก่อนที่ผ่านมา ปรับฮอร์โมนเพศ ให้สมดุลนะครับโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศของฝ่ายหญิงเขาจะเอิ้นว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ คันมี คันหลายไปนี่ฮอร์โมนที่คันหลายไปมันจะเฮ็ดให้เป็นมะเร็งเต้านมนะพี่น้อง คันบ่มีละอีดีคันหรือว่ามีหน่อยเฮ็ดให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนาน ของผู้ชายนี่เขาเอิ้นว่าเทสโทสเตอโรนนะครับนี่พวกเกี่ยวกับลูกหมาก ลูกหมากปั่นรถเล่นปั่นรถยนต์นี่คนก็ได้เนาะพี่น้องปั่นรถจักรยานปั่นรถมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ซอยในการบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงสายตาครับรักษาระดับคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือด อินซูลินในกระแสเลือดให้อยู่ในสภาวะปกติเพิ่มปริมาณการไหลของเลือดไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงปอดขยายหลอดเลือดรักษาโรคความดันโลหิตสูงและก็ต่ำ เฮ็ดให้อยู่ในสภาวะปกติซอยกระตุ้น เซลล์เม็ดเลือดขาวนะฮะทำงานได้ดีขึ้น กำจัดสารพิษ ที่สะสมในเลือดในตับและก็ยังรักษาโรคตับอักเสบมะเร็งตับนะครับชะลอความแก่ ทำให้ผิวพรรณสดใสขึ้นนะครับ บำรุงอวัยวะภายในเช่นกระเพาะอาหารตับไตไส้พุงม้ามปอดลำไส้นะฮะต้านอนุมูลอิสระพี่น้องครับต่อต้านและก็ยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็ง และเนื้องอกบรรเทาอาการไว้ท้องพี่น้องมีบุตรยากนอนบ่หลับแน่โอ้ยซ้ำเฮาอีก ซ้ำแต่เฮาเจ้าข่อยจะว่ามีบุตรซะเว้ยเนาะ มันบ่ไหวแล้วมันสิเลี้ยงเด็กน้อยมันสิตายก่อนเขา เฮ็ดให้ระบบย่อยอาหารระบบลำไส้การเผาผลาญอาหารทำงานได้ดีขึ้นบำรุงประสาทแก้โรคอัลไซเมอร์นี่จังซี่ บำรุงหัวใจบำรุงเลือดรักษาโรคไขมัน อุดตันในเส้นเลือดนะครับ เฮ็ดให้ระบบการทำงาน ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นนะครับรักษามะเร็งลำไส้ริดสีดวงทวาร ซอยระบายของเสียออกจากร่างกายออกจากไตออกจากตับ รักษาตับอักเสบไตอักเสบนะฮะไตวายนะครับบำรุงกำลังเสริมสร้าง ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเสริมสมรรถภาพทางเพศบำบัดอาการโรคอัมพฤกษ์อัมพาตปวดคอปวดตามคอปวดตามปวดเมื่อย คอเสื่อมจังซี่นะฮะปวดเมื่อยตามร่างกายกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูซ่อมแซมระบบเซลล์ ระบบการทำงานของเซลล์ในร่างกายให้มันอยู่ในสภาวะปกติพี่น้องครับนั่นคือ เอ่อข้อดีของ น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับผลิตจากสมุนไพรสามสิบห้าชนิดบ่ว่าจะเป็นเอาแต่บ้านเฮานี่แหละหญ้าเหี่ยวหมูรถเอา มะขามป้อมมะขามป้อมเป็นไงพี่น้องว่ามะขามป้อมมีประโยชน์หลายครั้งเลยครับโดยเฉพาะทั้ง ประโยชน์ทางโภชนาการทั้งเนี่ยทั้งไอ้ มีวิตามินซีนี่หลายครับก็มูแหละมะขามป้อมนี่นะครับ แล้วก็มีหญ้าเหี่ยวหมูมะขามป้อมบักโกบักโกย่อมแหบ้านเฮานี่ก็คักอันนี้ แก้โรคต่างๆได้หลายนะครับแต่ว่าเพิ่นเอาส่วนไหนมาเป็นยาก็บ่จักนะฮะเอาส่วนรากหรือเอาส่วนลำต้นหรือใบหรือ จังใดก็บ่รู้แต่ว่าบ่บ่แม่นหมอยาเนาะว่าว่านั่นน่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่ามีแน่นอนล่ะบักโกนะฮะ แล้วก็หมากกระทกโลก หรือว่าเสาวรสบ้านเฮาเอิ้นเสาวรสบ้านเพิ่นเอิ้นเสาวรสบ้านเฮาเอิ้นหมากกระทกโลก นะฮะ เพิ่นเอามาเฮ็ดมาหมักมาบ่มนะฮะ หมักใส่กันแล้วก็ เอาไปเข้าโรงงานผลิตออกมา กลั่นออกมาเป็นน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังเนี่ยใส่ขวดบรรจุขวดอย่างดีโดยโรงงานใหญ่ที่ทันสมัยนะฮะแล้วก็ เอามา สู่พี่สู่น้องดื่มเพื่อสุขภาพร่างกายนะเฮ็ดให้นอนหลับดีเฮ็ดให้ไปง่ายมาง่ายบ่ปวดบ่เจ็บบ่นี่บ่จมนะฮะ บ่จมดูเด้บ่ได้บ่ค่อยได้จมให้ลูกให้หลานเด้นะครับ <laughs> นะเอานั่นคือน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับสีเจริญวัสดุครับ เสียน้อยของแท้แน่นอนเลยนะฮะสีเจริญวัสดุจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน ครบชุดครบวงจรพร้อมกันนี้ยังมีคอนกรีตผสมเสร็จพี่น้องครับ คอนกรีตผสมเสร็จที่ใส่รถโม่ไปเทเลยนะฮะพี่น้องที่เทพื้นเทถนนเทยังก็ตามแต่แล้วแต่อัธยาศัยนะโทรหาเฮาครับที่สีเจริญวัสดุนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้าสายตรงเลยนะฮะเสียหน่อยนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีปุ๋ยให้พี่น้องเอาไปใส่เขาใส่กล้าใส่น้ำ ไปใส่อ้อยใส่มันใส่ปอใส่ ปาล์มใส่ยางพาราได้เลยนะฮะปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยกระทิงเงิน เตาเทอร์โบนะฮะแล้วก็ปุ๋ย โฟแมนนะครับนั่นคือปุ๋ยไปเลยพี่น้องครับกระเบื้องต่างๆนี่โอ้ยเต็มเลยกระเบื้องสังกะสีนี่มุ้งหลังคงหลังคาเออได้การเลยนะฮะ ปูพื้นปูผนังกระเบื้องห้องน้ำ เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ประปาเครื่องไม้เครื่องมือช่างนี่เพียบ ไปหาเสียหน่อยเลยครับเลยโรงเรียนบ้านหนองอุดรไปหาร้อยเมตรครับซ้ายมือฮะพี่น้องเห็น ร้านบอกเฮ้ยเห็นไซโลปูนตั้งเทเลอร์อยู่สูงดอกนะฮะ ไซโลปูนทางซ้ายมือทางตะวันตกอ่ะครับ แวะเข้าไปรถ ลองไปย่างมึงเตี้ยคือคุยไงแท้มึงไปย่างเบิ้งกับเสือเตี้ยไม่ย่างห้อง เราเปิดร้านเราเห็นร้านใหญ่ จักหน่อยนี่ครับโกบ้านเฮานี่ จักไผเป็นไผเลยแต่ว่าซ้ำนี่เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำกันเลยสินค้าครับน้ำกันเลยแหละนะ ของเฮานี่มาตรฐานร้านใหญ่ใจสปอร์ตนะครับเสียน้อยยี่ห้อเสียน้อยนะ สีเจริญวัสดุครับ เขียงหมูพ่อบอยไม่นิ่งครับเขียงหมูอารมณ์ดีเขียงหมูที่ บริการให้ บริการที่บริการน้องรับชำระรับชำแหละบนชำระนะ <laughs> รับชำแหละเนื้อหมูเป็นตัวให้พี่น้องนะหรือว่าพี่น้องบ่มีไปเอาเลยอยู่ในฟาร์มเฮามีให้นะมีฟาร์มบักใหญ่เลย นะครับกับเขียงหมูพ่อบอยไม่นิ่งครับเลยสามแยก เลี้ยวซ้ายไปทางสารสกัดนี่เลยไปนะครับพี่น้องไม่ต้องเลี้ยวไปจากทางสมเด็จเปียตรงไปเลยครับประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตร ติดถนนเลยซ้ายมือตรงข้ามทางเลี้ยวเข้าบ้านโนนศรีสวัสดิ์นะครับนั่นคือเขียงหมูพ่อวอแม่หนิงครับ ทางซ้ายมือเป็นบ้านหลังงามๆดอกแล้วก็มีโรงสีใหญ่สองโรงอยู่หันนะฮะโอ้บนเหตุธุรกิจครับนะครับอ่ะนั่นคือ เขียงหมูพ่อวอแม่หนิงครับ ดงแม่เพจสเตอริโอนะครับรับทำสปอร์ตว่าจะเป็นสปอร์ตนักการเมือง ถึงระดับประเทศและก็ระดับท้องถิ่น สปอร์ตการสปอร์ตงานสปอร์ตร้านค้าสปอร์ตอย่างต่างๆเนี่ยนะฮะ พี่น้องติดต่อมาเลยนะครับที่ ดงแม่เพจสตูดิโอศูนย์ แปด สอง เก้า หก เจ็ดนี่แหละนะฮะศูนย์ แปด หก ห้านะฮะ กับ ดงแม่เพจสตูดิโอข้างโรงเรียนบ้านเรียนนี่แหละครับมาเลยนะ พี่น้องจะมาเฮ็ดเองทำเองก็ได้บ่ยากเตรียมผู้แต่งให้ซื้อก็ได้เว้าเลยแต่งไม่ให้เว้าเสียงแบบใดเอาแบบใดเลยนะฮะ กำลังบูมสิไอ้บูมของใหม่ตัวนะฮะ แล้วก็พี่น้องครับฝากน้ำแน่เรื่องของ ช่อง YouTube นะครับช่องของโฆษกบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปแล้วก็ ไปพิมพ์คำว่าโฆษกบ้านนอกตัวนะ แล้วก็กดตับไปมันสิเสิร์ชหาที่มอกอขึ้นรถดอกเสือแดงใส่แว่นตาซะล่ะ นะฮะมี ท่านมีสาระอย่างมากมายดอกแต่ว่ามี การนั่งเว้านั่งจานั่งจัดรายการให้พี่น้องฟังนี่แหละนะครับแล้วก็มีบาววิเชียนมีเตียมี เรียกอาเถาแน่มี ซินแสแน่นะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเอามาโฮมกันให้พี่น้องได้ไอ้นั่นเจ้าน้อยนี่ก็สิไปหันมานี่ไปยามพี่ยามน้องก็สิถ่ายทำวิดีโอไว้นะครับ ถ่ายไว้กันเดี๋ยวมาลงใน YouTube พี่น้องเข้าไปเบิ่งกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด คอมเมนต์ให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ กับ ช่องโฆษกบ้านนอกครับผู้ใหญ่เตี้ยเป็นเจ้าของช่องเด้อพี่น้องเด้อนะ เอาเมื่อวานนี่เตี้ยข้างเพลงของไอ้ทะเลทองอยู่สองสามเพลงเนี่ยสองเพลงนะฮะ เป็นบทเพลงของ กาเวาเสียงทองนะครับ บ้องกัญชา จริงใจจากกาเวาเดี๋ยวเต้เรียนในสองเพลงแล้วกันใจดำดังกากับบ้องกัญชานะครับ ของ เสน่ห์มนต์อีสานนะส่วนบ้องกัญชาเป็นของกาเวาเสียงทองนะแล้วก็จบนี่แล้วฟังสิ่งน่าสนใจสักน้อยหนึ่งกลับมารับสายหนาไม้กันพี่น้อง เตรียมคิดเพลงไว้พี่น้องอยากฟังเพลงอย่างมาเลยเดี๋ยวจะจัดการให้ไม่มีปัญหานะครับ เตี้ยเฮ็ดให้ข้าวเดียวก็ได้ฟังคือเก่านั่นแหละ บ่ได้หายากคู่มือนี่เทคโนโลยีมันดีเทคโนโลยีมันไปไวแต่ว่าเราก็ต้องติดตามให้ทันตามให้ทันนะครับตามบ่ทันมันก็แล้วเลยแล้วนะบ้องกัญชานะครับใจดำนังกาและอีกสองเพลงเพลงสองเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะหามาสู่ฟังอีกนะครับกับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะครับ มันเป็นยังไงเนาะคือบทแบบที่นี่เอาไหมนะ